สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน เรามาติดตามชมในคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ไปกับใคร นี่ เสือพาไปค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชม
ไม่น่าครับ เราจะไปไหนกันดีนะฮะวันนี้หลังจากที่เราเสร็จงานทุกอย่างแล้วเนี่ย
อืม อืม
เหมือนเราจะว่างเลย
เหมือนเราจะว่างบอก
เออ ก็งานเย็บฉัตรขึ้นฉัตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาอะไรทำก่อนนะระหว่างนี้นะฮะ
หาอะไรทำก่อนเนาะอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ดอกเฟื่องฟ้า
โอ้ยเสือตกใจ เสือตกใจเสือตกใจอะไร
กำลังออกดอกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอดไม่ไหวนะเดี๋ยวต้องไป action ก่อน
เสือตกใจอะไร
เดี๋ยวไป action ก่อนนะ
เสือตกใจอะไรเนี่ย
ดอกเฟื่องฟ้าสวย
ฮะ โอ้ยดอกซึ้งแสงโอ้ยไปไปโอ้ยโอ้ย กากเล็บกากเล็บ
ออกท่าเยอะเกินไปนะฮะ
ไม่น่ากระโดดเลย
แทนแทนแทนแท
แทนแต่แทนแต่แทน
น
แทนแต่แทนแต่แทนเอ๊ะเหมือนแต่งงานมั้ง
แทนแทนแทน
โอ้ ว้าว
ว้าว
สวยงามมาก
ได้ยินเสียงอะไรอยู่ตรงนู้นไปดูสิเหมือนมีใครนั่งนินทาเราอยู่ตรงนี้เลย
ดูสิ มีใครนั่งนินทาเราเปล่า
ได้ยินเสียงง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 ง
เออ มีใครนั่งนินทาเราอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไปดูสิ
ได้ยินเสียงใครคุยกัน
<laughs>
ฮะไปไหนกันมา
เอา
ไปต้องถามเจ้าไปไหนมา
โอ้โห
ค่อยตั้งแต่กินข้าวยังไม่ลุกออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
เออ
กินข้าวอิ่มแล้ว
ก็นั่งอยู่นี่
อืม
เออ
ก็ไปดูเอ็ดมินมาต่อน้ำให้สปริงเกอร์ให้
เหรอ
แล้วก็ไปอุดหนุนร้านกล้วยฉาบกล้วยแขกที่อยู่ตรง
อืม ฮะ เหรอ
ตรงข้ามเรานี่แหละอยู่นะ
อ๋อไปอุดหนุน
โอ
ใกล้ลานองค์ปู่ไปอุ
มาแล้วบ่
้
ดมาแล้วนี่ไง
อ๋อ
โอ้โห
ลองชิมดูลองชิมดู
โอ้โห
กี่บาทเนี่ยถุงหนึ่งเนี่ย
อุ้ยถุงหนึ่งกินไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วนะ
อืม
ยี่สิบบาทได้เยอะ
แล้วแล้วถ้าเรามีสิบบาทเขาจะขายไหม
เขาน่าจะขายนะสิบบาทก็บอกเออบอกว่าแม่ค้า
เนาะ อืม
อ่ายี่สิบบาทกินไม่หมดมันเยอะไปเอาสิบบาท
เออ เออน่าสนใจปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม
ไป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 
แม่ดาจะฝากท้องไว้กับร้านนี้ประจำ
ไปไปไป ไปไป
อ๋อ
ไป เอฟ ซี ตั้งแต่เราอยู่ตรงนี้เรายังไม่เคยไปที่ร้านขายกล้วยทอดเลยนะ
อืม
เออไปเดี๋ยวไปดูสิ อืม ไปดูสิโอ้
ดอกเฟื่องฟ้าสวยอีกแล้ว
ปาด
ป๊าด
ดอกคอสมอสก็ขึ้นแล้วนู่น แต่มันยังไม่บาน
อือเอ็นเอ็นอันนี้สีชมพูใหญ่เอ็นเข้าไปเข้าไป
ฮะ <laughs>
เอาหน้าไปใกล้ๆแล้วก็โน้มโน้มดอกลงมานิดนึงจับโน้มลงมา
อ๋อ
เอ้ยเต็มหน้าเลยป๊าด เอฟ ซี สวยจริงๆนะเนี่ย
เลยเนาะ
เออ สวย
<laughs>
นะมีหลากสีเนาะสีส้มสี
อืม สีขาว
บานเย็นสีขาว
อืม
ออกแดงออกชมพู
สวยมาก
โอ้โห
โอ้โห
ต้นคอสมอสทำไมออกเยอะขนาดนี้
ปาด เราไม่ได้มาดูหลายคันแล้วเนี่ย
เหมือนมันงอกทุกเมล็ดเลยเนาะ
โอ้ยโอ้โหดู
เหมือนกับว่าที่หวานหวานไปเนี่ย
เออนี่นี่นี่
ไม่มีเมล็ดไหนที่มันจะไม่งอกนะคุณผู้ชมดูนะครับ
ใช่ใช่
โอ้โหดูดู
อืม
เหมือนผักชีเลย
เนาะ
วันไหนผักชีไม่มี
มาถอนดอกคอสมอสไปกิน
ทำกับข้าวก็น่าจะมา มาเด็ด <laughs> มาถอนไปทำกับข้าวได้นะเนี่ย
เออมันเหมือนจริงๆนะ เอฟ ซีเนาะอืม
อืม แน่นมากเลย
ตัว ตัวนี้ขึ้นสีทั้งสีแปลงแล้ว
น่าจะต้องถอนทิ้งนะเนี่ย
ทำไม
มันแน่นเกิน
เอาเหรอ
เออถ้ามันแน่นเกินมันจะแย่งปุ๋ยแย่งน้ำกันมันก็ไม่โตไง
เอาเหรออ๋อไม่โต
มันจะกลายเป็นต้นผอมๆกระหล่องกระแลงนะ
อ๋อแสดงว่าเราจะเริ่มถอน
ไม่มีแรงอ่ะอืมเหมือนคนอ่ะพูดง่ายๆ
เสือเราจะ ไม่เราจะเริ่มถอนต้นไอไอตอนมันอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนน่าจะสูงประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะ
ซื้อคืบหนึ่งเนาะเออใช่
อ่าต้องรอให้มันโตกว่านี้ก่อน
เราเอาไปแบบใส่ที่อื่นเนาะ
เออหรือไม่ก็ถอนไปปลูกที่อื่นอ่า
เออเอาเพราะว่ามัน
ถ้าไม่มีที่ปลูกก็ต้องถอนทิ้ง
อืมเพราะมันเยอะเกิน
มันเยอะเกินมันจะแย่งปุ๋ยเหมือนคนนั่นแหละเหมือนสมมติว่าเราอยู่กันในบ้านเนี่ยสิบคนใช่ไหม
เลี้ยงไม่ไหว
เออแม่พ่อแม่ก็เลี้ยงไม่ไหว
เพราะยากจน
ก็จะมีแต่คนผอมแห้งเนาะนะฮะ
เอออ่ะไป
ไป นู่นนะฮะร้านค้าเขาเปิดแล้วคุณผู้ชมนะฮะ
ร้านค้าเปิดแล้วเราจะมา เราจะมาบุกร้านค้า
อ่าด้วยเงินสิบบาท
<laughs> ด้วยเงินยี่สิบบาท
อันนี้พูดความจริงนะเนี่ยถ้าสิบบาทเนี่ย
เขาจะซื้อไหมสิบบาท เขาจะขายไหมเนี่ย
อืม
เฮ้ยใครมารถใครมาคุณคุณเฮ้ย รถบ่าวนุมา
จริงเหรอ
นี่ไงหกศูนย์หนึ่งสอง
นี่เหรอ
เฮ้ยโอ้โห ว้ายเพลงจะปิดปิดแน่
อาทิตย์ มามีที่ไปใส่
โอ้
เอาอะไรไปเจอ
ย หาเนี่ยซื้อกล้วยกล้วยกล้วย โอ้โหบ่าวนุมาภาษา
เอ้ ยายซูจะไม่ที่ขายอยู่เมื่อก่อน
อะ เออตอนอยู่กกอกเขาชื่อยายซ
เออยายซูยายูซูกล้วยทอดมาแล้วกล้วยทอด
ใช่ กล้วยเทาะกล้วยเทาะ
ยายซู
กล้วยเทาะกล้วยเทาะอืม
ฮะ
เออ
มามา
เขามาซื้อของนี้
เออมาซื้อของยังจะเห่าเขาอีก
ชื่ออะไรนะ มามา
เออ
มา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 
มามา
เออเสือเราคิดถึงยายซูเนาะ
ไวๆมามายำยำ
อยู่กกอกเนาะยายซูจะขายกล้วยเทาะกล้วยเทาะกล้วยเทาะ
เสียงดัง
อือหือแต่ถ้าเขาขายกลางแดดแบบนี้เลยนะ
ฮะ
อันมันเฮ็ดยังเฮ็ดบ่แล้วค่ะ
อ๋อเขาก็
โอ้โห
ยังยังต่อทางหน้าบ่ทันแล้วอยู่
ปรับปรุงไปเรื่อยๆ
โอ้โหอันนี้เพื่อนบ้านนะเพื่อน
ค่ะ
อ๋อ
บ้านเนาะ อืม
เอาไปฝากมาตู่บ่เอา
เอาอีกเอาไปฝาก
นี่เพิ่นก็สร้างบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ
เอาผสมบ่คะ
มีกล้วยกับมันเนาะ
กล้วยกับมัน ใครชอบมันก็ซื้อมัน อันนี้ใครชอบกล้วยก็ซื้อกล้วย
พี่เสือชอบกินมัน
เราเราก็เอาผสมเลย
อืม
อืม
อันนี้ขายยังไงครับผม
ยี่สิบบาทขึ้นไปค่ะ
อ๋อขายยี่สิบบาทขึ้นไปอ้าว
ยี่สิบบาทขึ้นไป เอ้าแล้วถ้าซื้อสิบมีสิบบาทล่ะ
ขายให้อยู่ค่ะ
โอ้ยนึกว่าแต่แม่ค้าจะไม่ใจดี
อ้าวพี่เสือมีสิบบาทพอดี
เอฟ ซี เสือมาเสือ
เพราะว่าลืมหยิบตังมาเมื่อกี้มันมีติดตัวสิบบาท
เสือ
ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงไหมคะ
เอาอะไรคะ
เอามันครับผม
เอาแต่มันเหรอคะ
อาจจะมันอย่างเดียวครับเป็นคนชอบมัน
ไม่แม่ค้าแม่ค้าใส่ไปเลยสามสิบบาททั้งหมดเนี่ย
เฮ้ยแยกแยกเราไม่กินกล้วย
ไม่ก็ตัวเองก็กินมันไปดิ
มันจะหาว่าเรากินเยอะกว่า
เออ ไม่เราไม่ว่าอะไรเลย
ค่ะเดี๋ยวแยกให้ก็ได้ค่ะ
มันจะได้ไม่ต้องนี้
ฮะ
แยกให้ก็ได้ค่ะตัวนี้แยกแล้วนะคะ
อ๋อเห็นไหมแม่ค้าก็ใจดีนะแยกให้ด้วย
อ่านี่แยกแล้วนะฮะ ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชิ้น
ได้กี่ชิ้นสิบบาท อุ้ย
ให้พิเศษนะคะ
โอ้ยเขาให้พิเศษด้วยโอ้ยพี่น้อง
พิเศษ
หนูหนูชอบมันเยอะกว่าโอ้หนูชอบหนูชอบกล้วยเยอะกว่ามันนิดนึง
ชอบกล้วยเยอะกว่า
เออ
อืมโอ้ยยังร้อนอยู่เลย
<laughs> อันนี้
กำลังจะกินโชว์
อันนี้คือทอดขึ้นเลย
มันร้อน
ตัวนี้ยี่สิบค่ะ
อุ้ยเสือยี่สิบบาททำไมเยอะจัง
โอ้โหได้เยอะมาก
ค่ะ
เสือนับดูสิกี่ชิ้น
ใส่สิบสองนะ
โอ้โห
สิบสองชิ้น
คะ สิบสอง สิบสาม
สิบ
ประมาณนี้ค่ะ
สิบสิบสามชิ้น
โอ้ยพี่น้องดู
เยอะมาก
สุดยอดสุดยอดเยอะจริงๆ
โอเค
ปาดนี่
นะแม่ค้าใจดีนะฮะร้านอยู่ตรงข้ามร้านหลวงปู่ของเราเนี่ยนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ
แล้วก็น่ากินด้วยนะเออ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ องค์พ่อปู่อยู่จุดนี้นะนี่แม่ค้าก็อยู่ร้านตรงนี้
เดี๋ยวเราก็ นะจะไปนั่ง
จ้ะ
ร้านแม่ค้ากันยังตากแดดอยู่ค่ะ
กิน
แม่ค้าก็ตากแดดขายท่ามกลางการตากแดด
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินหลบลบร่ม
เอ๊ะ เสือ มันเป็น
หืม
มันเป็นไอเดียที่ว่าทำยังไงให้กล้วยทอดมันกรอบนาน ก็คือทอดกล้วยเสร็จแล้วมาตากแดด
ฮะ อ๋อเหรอเทคนิคใช่ไหม
นี่คือเทคนิคของเขา
โอ้
เออ อ่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ย นะ
นะแถมมาเยอะมากเลยนะ
ผมพูดเล่นนะเขาเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆ
เอฟซี โอ้โห
โอ้ท้องฟ้าสวยจัง
ไป คน
จะไปหาที่นั่ง
หลังจากที่เราได้กล้วย
นั่งกิน
นู่นเยอะมากเลย เยอะจริงๆ
เอามันจะแปลงคอสมอต้นจานมามา
เออ แปลงที่ อุ้ย ต้นใหญ่มากเลย
ออกดอกแล้ว
พาด ไหนบอกว่ายังไม่ออกดอกไง
มันออกดอกแล้ว
อุ้ย นั่นไง
เออ
ทันงานองค์ปู่พอดีเลย ไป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  ไปเร็ว โอ้โห
โอ้
นี่
หนึ่ง
โอ้ออกดอกแล้วพี่น้องดู
สองสาม โอ้โหไม่น่าเชื่อ
อู้
คอสมอสที่เราปลูก
ออกดอกแล้ว
ออกดอกแล้ว
นี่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 
แล้วก็ออกตูมนะไอ้ไอ้ที่มันกำลังตูมน่ะเยอะมากเลย
นี่พี่น้อง นี่
เอฟ ซีดู
โอ้ยออกดอกตูมมานี่ออกดอกตูมนี่
ดอกตูมทุกต้นน่ะเห็นไหม
พาดสวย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 
โอ้โหนี่นี่นี่ตรงีนี้เป็นสีแดงเข้มนี่นี่
น่นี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 ่ โอ้โหสีแดงเข้ม
นี่ อันนี้สี two-tone นี่สี two-tone สวยมากเลย
โอ้โหทุกคน ออกดอกแล้วออกดอกแล้ว
ว้าวไม่น่าเชื่อ้
โอ นี่ค่ะโอ้ยสวยงามมากเลย
จะนั่งกินตรงนี้จบคลิปเลย
เดี๋ยวที่อื่นไม่มีนั่งเหรอ
มันก็เหมือนคนอื่นไง
นั่งตรงนี้เนาะ
เออตรงนี้มันไม่เหมือนใคร มันก็โตขึ้นหน่อยนึง
พากันมาแอบนั่งกินกล้วยตรงนี้ดี
นะ
กล้วยแล้วมา
การทอดแล้วนะฮะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
อืมกรอบมากเลย
เดี๋ยวกินก่อนกินก่อน อืม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
อร่อย อืม